ยวนะครับท่านบอทวินว่าอย่างนั้น โดยไม่มีการซ้อมใหญ่มาก่อนนะครับในปีนี้เออ
อ่าเต็มที่เลยค่ะ
นำการแสดงโดยปราสาทเจ็ดนะครับดานีปรือท่านผู้อำนวยการนิติธรพงตุนัทเป็นประธานการแสดงท่านผู้อำนวยการบุญเชิดรัตนดีเป็นผู้ฝึกซ้อมการแสดง ไอ้ยักษ์สนอมเดอร์นี่ แอโรบิก dance ติ๊กต็อก Teacher Day ครูปราสาทใจหนึ่งเดียว เต้นไม่ได้ก็มองเขาครับทำตามเขา นี่เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่มีคุณครูร่วมเต้นจำนวนห้าร้อยคนด้วยกัน เอาใครจะร่วมเต้นได้เลยนะครับ ขอเสียงปราสาทแปดหน่อยครับปราสาทแปด โอ้โหสุดยอดครับปราสาทหกครับปราสาทหก สุดยอดนะครับ ขอเสียงปราสาทห้าครับปราสาทห้า
ดังมากเลยค่ะ
ขอเสียงผู้นำเต้นครับปราสาทเจ็ดครับปราสาทเจ็ด สุดยอดมาก ปราสาทสามทุ่งมนสมุทรขอเสียงหน่อยครับ สุดยอดโอ้ครูซุม
เยี่ยมมาก
ไหวไหมนี่ น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เครือข่ายมัธยม ขอเสียงหน่อยครับ สุดยอดมากมัธยมนะครับ ปราสาทสองประทัดบุเพลงไพลขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหสุดยอดทุกทีมครับ ปราสาทหนึ่งคุณครูบุปผาขอเสียงหน่อยครับโอ้ เต้นไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยครับปราสาทหนึ่ง มาที่สีเขียวครับขอเสียงปราสาทสี่ โอ้สุดยอดทุกทีมครับ เที่ยวที่หนึ่งเจ็ดนาทีต่อเนื่องโดยไม่ต้องหายใจ
นักแสดงวันนี้พร้อมเพรียง ดีมากเลยนะคะมีกันทุกท่าทุกสเต็ปเลยนะคะ แสดงว่ามีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดีเนาะ อ่าเปลี่ยนท่าแล้วค่ะ ขวา ซ้ายขวาเอาไปเลยค่ะ อ่า
ขอเสียงครูอำเภอปราสาทใจหนึ่งเดียวทั้งหมดเลยครับ ยอดมากเที่ยวที่หนึ่งนะครับเราจะเต้นต่อไปเรื่อยๆ สองเที่ยวเป็นอย่างน้อย เรียนเชิญประธานป้อมหินลับมีดนะครับที่ด้านหน้าครับผม นำการเต้นเรียนเชิญครับ เที่ยวแรกเป็นการซ้อมใหญ่นะครับที่เรายกเลิกมาเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด เที่ยวที่สองจะเป็นเที่ยวจริงนะครับ แอโรบิกแดนเซอร์ ติ๊กต๊อก Teacher Day ครูอำเภอปราสาทใจหนึ่งเดียวในพิธีเปิดกีฬาวันครูอำเภอปราสาทสองห้าหกห้าสุดยอดมากครับมีภาพมุมสูงจากนั่งร้านด้านบน แล้วก็ช่างภาพมุมสูงแอบถ่ายจากอาคารเรียนชั้นสาม พร้อมเพรียงสุดยอดครับในการซ้อมใหญ่วันนี้
อ่าตอนนี้นะคะท่านประธานเครือข่ายแต่ละเครือนะคะกำลังชื่นชม
ครับผม
ครูในเครือข่ายของตนเองนะคะเครือหกสวยที่สุดเลย
สวยทุกเครือครับสวยทุกเครือ ผมไปดูมาแล้วครับแบบใกล้ๆสวยทุกเครือ ยาวไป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 
อ่าเปลี่ยนจังหวะแล้วค่ะเซ็กซี่เหลือเกินจังหวะนี้
ขอบคุณครูเปาพงสวัสดิ์โรงเรียนบ้าน ปักดอกนะครับนี่น้องเสื้อเขียวนะครับเป็นผู้นำ คิดท่าเต้นท่านผู้อำนวยการนิติธรพงาตุนัทเป็นผู้อำนวยการเต้น ท่านผู้อำนวยการบุญเชิดรัตนดีเป็นผู้พาเต้นนะครับ โดยมีท่านประธานถวิลบุญเจียม กำกับควบคุม ปีนี้เป็นหน้าที่ของปราสาทเจ็ดปีหน้าก็จะมอบให้ปราสาทแปดนะครับเป็นเจ้าภาพนำเต้นต่อไป
เต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลง
โอ้สรูลจะนับ ขอเสียงกองอำนวยการปรบมือดังๆให้กับผู้แสดงทุกคนเลยครับ
ค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
สุดยอดมากนะครับ นี่อยู่ในท่าโดดดีดงนะครับ ปีนี้เราไม่มีการซ้อมใหญ่นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะครับ ยังพร้อมเพรียงขนาดนี้ ถ้าซ้อมนี่น่าจะเละเทะกว่านี้ก็ได้นะครับ ดีแล้วที่เรายกเลิกการซ้อมใหญ่สุดยอดมากนะครับ โอ้โห
ค่ะสุดยอดจริงๆค่ะ
พอใจหรือ